นี่คือดอกโมกค่ะเพื่อนๆ ดอกโมกสีขาวค่ะ สวยมากๆใช่ไหมคะ ดอกโมกสีขาวนี้อยู่คล้ายๆดอกแก้วใช่ไหมคะ มีดอกเป็นช่อ เป็นพวงค่ะ นิยมปลูกเป็นรั้วบ้านหรือรั้วสำนักงานค่ะ แต่อันนี้คือที่พี่เพนพามาให้ชมเพื่อนๆชมนี่คือรั้วของโรงเรียนค่ะ รั้วของโรงเรียนก็มีอยู่แล้วค่ะ แต่ว่าเขาปลูกดอกโมกนี้แซมไปด้วยค่ะ แล้วมันออกมาดอกเยอะสวยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ พี่เพนเก็บภาพมาให้เพื่อนๆได้ชมค่ะ ดอกโมกสีขาวค่ะ ลมก็แรงมากๆเลยนะคะ เป็นธรรมชาติมากๆเลยค่ะ ถ้าหากว่าเราไปเจอดอกไม้หรือเจออะไรสักอย่างที่สวยๆใช่ไหมคะ เราก็มีภาพเก็บไว้ค่ะ เพราะว่าดอกไม้บางทีพอถึงเวลามันก็ร่วงโรยไปค่ะ มันก็ไม่ได้คงความสวยเหมือนเดิมค่ะ นี่คือดอกโมกสีขาว นิยม ปลูก เขตสำนักงานหรือว่ารั้วบ้านก็ได้ค่ะเพื่อนๆ รั้วบ้านก็ปลูกได้สามารถปลูกได้ค่ะ กลางคืนมาก็จะมีกลิ่นหอมอ่อนๆโชยเย็นๆค่ะเพื่อนๆ แต่ดอกแก้วจะหอมกว่าค่ะ ดอกโมกนี่ก็หอมเหมือนกันค่ะ แต่ดอกแก้วหอมกว่าดอกโมกค่ะ นี่คือดอกโมกสีขาวสวยไหมคะ มันเป็นธรรมชาติดีค่ะเพื่อนๆ มันร่มรื่นค่ะ พี่เพนเจออะไรที่ว่าสวยๆงามๆร่มรื่น พี่เพนก็อดที่จะเอาภาพมาฝากเพื่อนๆไม่ได้ค่ะ พี่เพนก็เอาภาพมา นี่ภาพถ่ายจากโรงเรียนเทศบาล3ท่าแดงจังหวัดกระบี่ค่ะ พี่เพนไปรับน้องธันวาค่ะ